นนท์
ครับเฮ้ยได้ชัวร์ได้ชัวร์
หุ่นยาวเข่าดี สำคัญกว่านั้นคือเวลาเธอถือคทา สง่างามมาก
ครูครับคือคุณพ่อแตงกวาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินบริจาคให้โรงเรียนเนี่ย100,000แล้วก็ให้รถ ประจำส่วนตัวครูครับ1 คันพร้อมสระว่ายน้ำอีก1 บ่อสร้างบันไดเลื่อนจากที่พักครูยันที่โรงอาหารเลยครับผม
นนท์เหมาะสมมากกับดรัมเมเยอร์ฝั่งผู้ชาย
ครับมาขยัน
เอาทุกคนนั่งเร็วเคารพท่านรองเพ็ญศรี
สวัสดีครับท่านรอง
อ้าววันนี้ข้าโฮมรูมครูจะพูดเรื่องกีฬาสี
ครับ
ครูจะมาคัดดรัมเมเยอร์ ของโรงเรียน ซึ่งตำแหน่งนี้นะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาลูกนะ
ครับ
ครูคัดผู้หญิงก่อนนะคะลูกนะนุ่น กับหนูนาเชิญค่ะลูก
ฉันน่ะสวย
มาดูมานุ่นก่อนเลยนะลูกนะหนูนายืนฝั่งนี้ลูก เอาท่าเลยค่ะ1 2 3ทำดีแข็งแรงเชิญค่ะลูก หนูนาป่ะ
ได้แล้วได้แล้วอย่างเงี้ยได้ชัวร์
เชิญค่ะลูก
มันจับ
ครูครับอันนี้เขาจะไปต่อสู้กับจระเข้เหรอครับเนี่ย
นายด่ะ และตำแหน่งดรัมเมเยอร์ฝั่งหญิงหรือฝ่ายผู้หญิงนุ่นคือทำดีมากนะลูกนะแข็งแรงพริ้ว ตรงจังหวะ และตำแหน่งดรัมเมเยอร์ผู้หญิงประจำโรงเรียนตลกได้แก่ หนูนาค่ะ
เอ้า หนูได้เหรอคะคุณครู
ใช่แล้วลูกหนูนา
ขอบคุณค่ะ
นุ่นเชิญนั่งค่ะลูกเสียใจป่ะปีหน้าเอาใหม่ลูกปีหน้าเอาใหม่
อะไรวะ
ปีหน้าเอาใหม่
ลำอย่างกระไซอิ๋วมึงได้เฉยเลยเว้ย
ปีหน้าเอาใหม่ลูกนะ
ต่อสู้กับจระเข้วิ่ง
หนูนา
ค่ะ
ฝากบอกคุณพ่อนะลูกนะว่าเดี๋ยวครูส่งใบเสร็จตามไปทีหลัง
ได้ค่ะ
ครูคะ ใบเสร็จอะไรเหรอคะ
จะใบเสร็จแล้วก็คือครูกับพ่อเขารู้กันสองคน เราก็ไม่ต้องรู้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นั่งที่เลยลูก
คุณค่ะคุณครู
หนูนา
ขนาดเดินยังสยิวขาเลย
และสำคัญไปกว่านั้นนะคะ พักเที่ยงวันนี้ นายดะและก็นายอาร์ตให้ลงไปที่ห้องพักครูข้างล่าง ไปยืมสีกับผู้กันที่พันโลงแล้วมาเขียนชื่อพ่อหนูนาพัดลมแล้วก็ตรงแท้งน้ำ4 อัน
นี่มันใช้เงินซื้อตำแหน่งเนี่ย
ต่อไปดรัมเมเยอร์ฝั่งผู้ชาย นนท์
ครับเฮ้ยได้ชัวร์ได้ชัวร์
นนท์หุ่นยาวเข่าดี สำคัญกว่านั้นคือเวลาเธอถือคทา สง่างามมาก
ครูครับคือคุณพ่อแตงกวาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินบริจาคให้โรงเรียนเนี่ย100,000แล้วก็ให้รถ ประจำส่วนตัวครูครับ1 คันพร้อมสระว่ายน้ำอีก1 บ่อสร้างบันไดเลื่อนจากที่พักครูยันที่โรงอาหารเลยครับผม
นนท์เหมาะสมมากกับดรัมเมเยอร์ฝั่งผู้ชาย
ครับ
แต่ปีนี้ ไม่ใช่นนท์
ครูครับ
นายทะเชิญ เทรนหัวฟูอ่ะกำลังมา
ทำไม
เทรนเกาหลีอ่ะมันไปตั้งแต่ปี 2014 แล้ว ทุกคนปรบมือให้ดะ
โอ้อะไรวะ
ปรบมือให้ดะ
เดี๋ยวตบมือเดี๋ยวพ่อผมโอนให้คนละหมื่น
ดี ดีมากลูกสง่างามดีมาก
ได้
ดีมาก
โอ้ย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 
มันก็มีผิดพลาดกันบ้างโรงเรียนหนึ่งก็เป็น
ครับผม
ดี นั่งที่ได้พอ ตามนี้นะคะใครมีปัญหาอะไรไหมลูก
ไม่มีครับมีครับ มันจะเป็นขบวนพาเหรดกีฬาสีหรือว่าขบวนสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติวะเนี่ย
เดินขนาดนี้สองคนนะหมาหอน100 ตัวยังตาย
ใครว่าง ทำเสียงกรองให้ครูทีพร้อม1 2 3
ตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึง
ตึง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 
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า